สวัสดีครับ อุ้มรักนะฮะ จาก tastesotalk ดอท คอม นะครับ วันนี้ก็ได้มาทดสอบนะฮะ รถยนต์ อี วี รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Great Wall Motor นะครับ ORA Good Cat นะฮะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตัวจริงสวยน่ารักทันสมัยและคลาสสิก คือมีความผสมกันได้กลมกล่อมมากๆนะครับผม คำว่า ORA เนี่ย ยี่ห้อเขาเนี่ย มาจากชื่อของนักคณิตศาสตร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ ชื่อเขาเรียกยากมาก ลีออนฮาร์ด ลีโอนาร์ด ลีโอ แต่นามสกุลเขาคือออยเลอร์ ก็เลยกลายมาเป็น ORA นะครับ วันนี้นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับผม เป็นจุดที่เรามาทดสอบกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ขับในเมือง ได้ทดสอบวันนี้มีมาให้ทดสอบ สอง รุ่นนะฮะ Good Cat รุ่น สี่ร้อย Pro ซึ่งความจุเขาเนี่ยสามารถชาร์จเต็มที่วิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นตัวท็อปนะฮะที่ได้ลองวันนี้คือ ห้าร้อย Ultra ห้าร้อย Ultra นี่ก็คือความจุได้ ห้าร้อย กิโลเมตรนั่นเองครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์จะแรงขนาดไหน ต้องเรียกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าสิ กำลังเนี่ย อ่า กำลังส่งของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย จะแรงขนาดไหน แรง torque แรงบิด แรง โอ้โห เขาจะรวดเร็วขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ORA Good Cat รุ่น สี่ร้อย Pro นะฮะ เดี๋ยวเราจะขับ คันพวกนี้นะครับ เหล่านี้ฝูงแมวเหล่านี้ออกไปโลดแล่นที่ในกรุงเทพนะฮะ เรามาดูภายในก่อนครับผม นี่เราอยู่ภายในแล้วนะครับ สี่ร้อย Pro นะฮะ แผงหน้าปัดนะครับผม มีความคลาสสิก ผสมโมเดิร์นนะฮะ รวมๆแล้วเรียกว่ายังไงดีอ่ะ น่าจะต้องเป็น contemporary ไหม หรือว่ายังไง แบบโมเดิร์น คือข้างบนเนี่ยโมเดิร์นหมดเลย เพราะว่าเป็นดิจิตอลนะฮะ เป็นหน้าจอ touch screen พวงมาลัยก็ดูสวย น่ารัก แต่พอลงมามองข้างล่างเนี่ย แอร์ที่เป็นแผงบาร์ยาวๆอย่างเงี้ย เราจะนึกถึงรถยุค เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ อะไรอย่างนั้นเลยอ่ะ คลาสสิกอ่ะ แอร์อย่างเงี้ย แล้วก็เบาะ เบาะจะเป็นลายเย็บแบบ อย่างนี้นะฮะ ดูเหมือนรถแบบคลาสสิกนะครับ นี่ ตอนนี้ปิดซันรูฟอยู่นะฮะ สั่งด้วยระบบเสียงได้เลยนะครับผม นี่ตัวรถใหญ่กว่าที่คิดนะฮะ ดูภายนอกเหมือนคันเล็ก ข้างหน้าเนี่ยดูมีความคล้ายกับ Porsche นะครับ ไฟกับฝากระโปรงเนี่ยดีไซน์มาในสไตล์ Porsche นะฮะ ดูคลาสสิก แต่ตัวรถเนี่ยนึกถึงมินิคันใหญ่ขึ้นนะฮะ แล้วก็ New Beetle รวมๆกันกับมินิที่คันใหญ่ขึ้นนะฮะ แต่โซนหน้ามองไงก็นึกถึง Porsche
ORA Good Cat เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ บี อี วี แบรนด์ ORA เป็นแบรนด์ที่สองที่ทาง Great Wall Motor นำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ด้วยเป้าหมายที่จะให้เป็น game changer ในการเข้ามาพลิกโฉมวงการยานยนต์ของเมืองไทยให้คึกคัก และมีความน่าสนใจยิ่งขึ้น โดย ORA Good Cat ได้รับการออกแบบและสร้างสรรค์เทคโนโลยีอันล้ำสมัย โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี ออสเตรีย สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ โดดเด่นยืนหนึ่งในด้านความเป็นแฟชั่นนิสต้า พร้อมดึงดูดทุกสายตา ด้วยรูปลักษณ์โค้งมนสไตล์ retro futuristic พร้อมด้วยแพลตฟอร์ม GWM e-Lemon แพลตฟอร์ม modular อัจฉริยะที่มีความยืดหยุ่น น้ำหนักเบา เปี่ยมไปด้วยสมรรถนะและความปลอดภัยขั้นสูง ซึ่งประสานกันได้อย่างลงตัวกับเทคโนโลยีการขับขี่จัดเต็ม ทั้งสมรรถนะและฟังก์ชันในการใช้งาน พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายได้เป็นอย่างดี ด้วยจุดยืนในการสร้างสรรค์รถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่มาพร้อมกับความสามารถในการส่งมอบการขับขี่ที่สนุกสนานในทุกๆเส้นทาง ORA Good Cat เต็มเปี่ยมไปด้วยนวัตกรรมการขับขี่แบบอัตโนมัติในระดับ แอล ทู Plus ทำให้สามารถโลดแล่นได้อย่างราบรื่นด้วยการขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ที่มาพร้อมสมรรถนะอันโดดเด่น ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับ มีผู้ที่เคยขับแล้วลองเหยียบได้จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาแล้ว แต่เราไม่แนะนำให้ทดสอบนะครับ เพราะมันอันตราย สามารถขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลทั้งเส้นทางในเมือง หรือบนถนนขรุขระแบบออฟโรด มาดูด้านฟังก์ชันและระบบต่างๆของ ORA Good Cat ทั้งรุ่น สี่ร้อย Pro และ ห้าร้อย Ultra กัน ห้องโดยสารอัจฉริยะ Intelligent Cockpit เพลิดเพลินไปกับสุนทรียะและความสะดวกสบายสูงสุดภายในห้องโดยสารของ ORA Good Cat อาทิ หน้าจอ Interactive Double Screen หน้าจอพาดยาวบริเวณคอนโซลของตัวรถมีขนาด สิบเจ็ดจุดสองห้า นิ้ว ที่มีความละเอียดสูง แบ่งออกเป็นหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิทัล Full ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว และหน้าจอระบบมัลติมีเดีย พร้อมระบบสัมผัส ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว เกียร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อลดขนาดพื้นที่คอนโซลกลาง ให้มีความทันสมัยหรูหรา คือเกียร์เขาจะเป็นแบบหมุนนะฮะ หมุนซ้ายเป็นเกียร์ถอย หมุนไว้ตรงกลางก็คือเกียร์ว่างนะครับ หมุนไปทางขวาคือเกียร์ดีนะฮะ อ่า อันนี้คือบอกไว้ก่อน ผมก็สับสนพอสมควร ไม่ไม่คุ้นนะครับ เพราะปกติจะเข้าเกียร์แบบใช้เป็นคันเกียร์นะฮะ นี้สมกับความทันสมัยจริงๆ เบาะนั่งไฟฟ้าแบบปรับได้หกทิศทาง พร้อมการจดจำตำแหน่งที่นั่ง และฟังก์ชัน Welcome Seat ที่จะช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าออกจากรถได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ไอ้ Welcome Seat เนี่ย ก็คือว่าเมื่อเรา Memory ไว้ ไม่ว่าเราจะจอดหรือว่าจะยังไง ถ้าไม่มีการมาปรับมันจะจำคนขับนะครับ คือพอเราเข้ามาปุ๊บ สตาร์ทปุ๊บ มันจะเคลื่อนที่ไปในตำแหน่งที่เราถนัดที่สุดที่เซตเอาไว้นั่นเองนะฮะ ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ให้เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน ฟังเพลง ดูหนังวิดีโอเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ระบบชาร์จไร้สาย อันนี้มาเผื่อไว้เลยนะฮะ เพราะว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆก็มีระบบนี้ เขาก็เลยนำทำมาให้เลย ระบบแจ้งเตือนและเข้าถึงข้อมูลแบตเตอรี่รถไฟฟ้า อ๋อ อันนี้ดีนะครับ ก็คือเขาจะแจ้งเตือนเราก่อน ระบบแจ้งเตือนเข้าถึงข้อมูลด้านความปลอดภัย การแสดงตำแหน่งรถยนต์ กำหนดรัศมีในการใช้งานรถ แสดงผลต่างๆของรถยนต์เป็นต้นนะครับ ระบบการสั่งงานและควบคุมได้จากระยะไกล ที่จะช่วยให้ควบคุมบางฟังก์ชันของรถได้ แม้ผู้ขับขี่จะอยู่ในระยะที่ไกลจากตัวรถนะฮะ เช่นการเปิดเปิดเครื่องปรับอากาศ การล็อกประตูและปลดล็อกประตู การค้นหารถยนต์ สามารถสั่งปิดหน้าต่างเป็นต้น ก็คือว่าลิงก์เข้ากับแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ คือไฮเทคมากๆนะฮะ โหมดการขับขี่ ห้า รูปแบบ ได้แก่โหมดมาตรฐาน โหมดสปอร์ต โหมดอีโค และก็เป็นโหมด Eco Plus แล้วก็โหมดอัตโนมัตินะฮะ ห้า ห้าโหมดนะครับผม สิ่งที่พิเศษนะครับ คือ ปกติจะมีในรถรุ่นท็อปแพงๆนะฮะ ก็คือว่า ระบบ เอ ซี ซี นะฮะ Adaptive Cruise Control นะฮะ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ต้องบอกเลยว่าของ Good Cat เนี่ย กล้องเขาเจ๋งมากนะครับ เขาทำงาน กล้องติดรถยนต์ เอ ดี เอ เอส เนี่ยทำงานประสานกับชิปควบคุมอัตโนมัติของ ไอ คิว โฟร์ นะฮะ คือพูดง่ายๆว่าสามารถเกาะติดคันหน้าที่เรากด Cruise Control เนี่ย ได้เลย คันหน้าจะเร่งจะเบาจะผ่อนจะโค้งซ้ายโค้งขวา น้องแมวของเรานี่เกาะได้หนึบเลยนะฮะ เหมือนเอากรงเล็บไปปักติดหลังคันหน้าเอาไว้เลยประมาณนั้นแหละ ระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ สาม รูปแบบ โอ้โห อันนี้ต้องบอกเลยนะครับ สำหรับสุภาพสตรีที่ไม่คุ้นชินกับการถอยเข้าซอง จอด แนวตั้งแนวนอนแนวเฉียง คือ ระบบช่วยนี่ดีมากนะฮะ สามารถควบคุมพวงมาลัยเบรกและคันเร่งเองได้ด้วย แล้วก็มีระบบช่วยมาช่วยด้วย ช่วยเบาเบรก โอ้โห และกล้องเนี่ยต้องบอกเลยว่าคมชัดมากๆนะครับผม สุดยอดจริงๆ สิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยนะครับ จากการที่ได้ทดสอบบนถนนจริงๆนะฮะ ออกไปในเส้นทางจาก ทะเลสาบเมืองทองนะครับ ได้เตรียมไว้นะครับ ก็คือที่แรกที่เราแวะไปเนี่ย จะเป็น ถนนอักษะนะฮะ เพื่อที่จะไปถ่ายภาพสวยๆกันนะครับ อันนี้ก็ จะจะเหมือนว่าเพื่อความสวยงามนะฮะ ถนนอักษะก็วิ่งเป็นขบวนถ่ายภาพถ่ายอะไรกันไป ก็ได้ทดสอบนะฮะ และเมื่อแวะพักทานอาหารนะครับ ที่ร้าน เดอะเฮ นะฮะ ย่านบางบอน ทีนี้แหละจะเป็นทีที่ผมได้ลองขับบ้างแล้วนะครับ ก็ได้ขับจาก เดอะเฮ ไปยัง โรงแรมแม่น้ำนะฮะ เพื่อไปดูไปไป จิบกาแฟแล้วก็ได้มีการกิจกรรม เล็กๆน้อยๆในการสร้างสรรค์จินตนาการนะครับ คือนำรูปแมวที่เขาได้ดรออิ่งไว้คร่าวๆมาลงสีตามสไตล์ของตัวเอง เป็นจะเป็นแมวดี แมวอันธพาล แมวกวนอะไรก็แล้วแต่แต่ละคนจะรังสรรค์นะครับ เมื่อจิบกาแฟเสร็จเราก็จะดิ่งกลับมายังริมทะเลสาบเมืองทองธานีกันต่อเพื่อทดสอบในตอนเย็นนะฮะ ทริปนี้ใช้เวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึงประมาณหนึ่งทุ่ม เป็นทริปที่ one day trip แบบ ครบวงจรนะครับ ได้ทั้งทดสอบในสนามแข่ง ได้ทั้งนั่งไปกับครูฝึก ได้ทั้งทดสอบ balance ได้ทั้งขับจริงจังทั่วกรุงเทพ คือเรียกว่า one day trip คุ้มมากจริงๆนะครับทริปนี้ ขอขอบคุณ ORA Good Cat ทั้งสองรุ่นนะครับ สี่ร้อย Pro และ ห้าร้อย Ultra ขอบคุณทีมงาน GWM Thailand นะฮะ Great Wall Motor ประเทศไทย ขอบคุณที่ชวนพวกเรา tastesotalk นะฮะ พวกเราในที่นี้ก็คืออุ้มรักอัตคัดนารีนี่แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และไว้เราจะมีรุ่นอื่นๆมารีวิวให้ดูนะฮะ รบกวนกดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตาม คืออยากให้ติดตามพวกเรานะครับ tastesotalk ทั้งในช่องวิดีโอ YouTube และในเพจ tastesotalk และในเมนหลักของเราก็คือเว็บไซต์ tastesotalk ขอบคุณครับ